ฮัลโหลทุกคน วันนี้เรามีภารกิจทั้งหมด 3 ภารกิจ เป็นยังไงไปดูกัน ภารกิจแรกพานายจ้างใหม่ไปลงนามเซ็นสัญญาณสถานทูตพม่าค่ะ ช่วงเช้าทางเทนไมล์จัดรถรับส่งนายจ้างเพื่ออำนวยความสะดวก ก่อนเริ่มการลงนามขอพานายจ้างทานอาหารกันก่อน การลงนามเป็นการยืนยันว่านายจ้างได้ขออนุญาตนำเข้าแรงงานต่างด้าวจริง ต้องการตามจำนวนที่ขอจริง และเป็นการตกลงว่านายจ้างจะนำแรงงานที่เข้ามาภายใน 90 วัน หลังจากการลงนามครั้งนี้ จะทำตามกฎหมายแรงงานและสวัสดิการต่างๆ ตามกฎหมายที่กำหนดไว้ค่ะ เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายนำเข้าแรงงานถูกต้องครบถ้วนค่ะ ต่อภารกิจที่ 2 กันเลย มาต่อกันที่วัดแขก เป็นวัดฮินดูในไทยค่ะ ห่างกันไม่ไกลจากสถานทูตพม่าประมาณ 50 เมตร นอกจากการบริการด้านแรงงานต่างด้าวครบวงจรแล้ว เรายังมีบริการพานายจ้างไปมูด้วยค่ะ ได้ทั้งแรงงานที่มีคุณภาพและได้บุญ สบายใจกลับไปกันทั่วหน้าเลย ฝนตกไม่เป็นไร เรามีรถรับส่งนายจ้างปลอดภัยหายห่วงค่ะ สุดท้ายวันนี้เรามีนัดกับอีกท่านเป็นนายจ้างเดิมของเราที่ใช้บริการเทนไมล์ต่อเนื่องตลอดระยะเวลาหลายปี เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและรับ feedback กันค่ะ เจ้านายและนายจ้างของเราคุยอะไรกันบ้างนะ
อะไรที่ทำให้คุณเอิร์ธตัดสินใจเลือกแรงงานแบบพม่าลาวกัมพูชาอย่างเงี้ยมาทำงานแล้วก็ขยาย
อืม
business ของคุณเอิร์ธ
ก็คือการใช้แรงงานสามสัญชาติเนาะต้องบอกเลยว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าธุรกิจเนี้ยพอเราใช้แรงงานเยอะแรงงานในประเทศเนี่ยค่อนข้างหายากแล้วก็ประสบปัญหาอย่างมากหนึ่งก็คือ turnover สูงสองสรรหาคนได้ไม่ทันเวลานะครับทำให้เราไม่สามารถเสริมลูกค้าได้ก็จะโดนแบบ complain บ้างหรือว่าโดนแบบ penalty บ้างค่าปรับบ้างนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเราเลยต้องมองหาทางเลือกเพิ่มเติมในการนำเข้าแรงงานสามสัญชาติเข้ามา เพื่อช่วยมา fill ตรงนี้เพื่อให้สามารถบริการต่อไปได้
แสดงว่าอย่างเงี้ยเวลาที่รับงานมากับลูกค้าเนี่ยสัญญาที่คุณเอิร์ธทำกับลูกค้ามันก็เป็นการตอบโจทย์คุณเอิร์ธได้เลยใช่ไหมว่าคุณเอิร์ธสามารถที่จะวางแผนให้กับลูกค้าได้เลยว่าจะต่อเนื่องนานแค่ไหน
ใช่ ใช่ถูกต้องครับเพราะว่าการที่เราจะได้งานจากลูกค้ามาเนี่ยมันก็จะมี lead time
อืม
และการที่เราสามารถนำเข้าแรงงานเข้ามาเนี่ยมันทำให้เราสามารถวางแผนการทำงานได้ราบรื่นมากขึ้น
อืม อืม
ทำให้ทีมงาน flow งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ลดปัญหาการ turnover ได้เยอะเลย
โอเคค่ะ
ครบเรียบร้อยภารกิจวันนี้เทนไมล์มุ่งเน้นให้ลูกค้าเป็นมากกว่าลูกค้า เราเอาใจใส่ต่อการบริการให้สมกับหน้าที่ผู้ให้บริการ บริการครอบคลุมทั้งแรงงานและนายจ้างต้องเทนไมล์เลเบอร์กรุ๊ปนะคะ